สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ เอารถมาวิ่งทดสอบไมโครโฟนที่ย้ายตำแหน่งติดตั้ง มาอยู่ใน ใต้หมวกนะครับ ใส่กับตัวกล้อง GoPro ที่เป็น มีเดียมวัด เพราะว่าจากคลิปที่ผมเอาไปเที่ยวทีลอซูมาก็เจอปัญหาว่า เสียงเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ เจอปัญหาว่าเสียงเนี่ยลมเข้าแบบเยอะมาก แล้วมันก็เอามาใช้งานจริงจังไม่ได้เลยนะครับ จะมาพากย์เสียงผมว่ามันไม่ได้บรรยากาศ ของ ambient sound ของเสียงรอบข้างที่เราแบบกำลังขี่อยู่ตอนนั้นนะ ผมว่ามันพากย์มันไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่โอเคเท่าไหร่เลยจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่โอ นะครับ ก็ ย้ายตำแหน่งใหม่มา ตอนแรกก็หาอยู่ว่าจะติดตรงไหนดี เพราะว่า ตัวหมวก มันมีพื้นที่ให้ติด ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ หมวกมันค่อนข้างจะกระชับเลยสำหรับตัวอะไรตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ก็หาจนได้ครับ ใช้ไมค์แยกออกมาเป็นไมค์ ของ Saramonic นะครับ เอามาใส่เข้าไป เสียงก็น่าจะชัดเจนนะ เพราะจริงๆตอนต้นคลิปอะตอนที่ไปเที่ยวทีลอซูตอนออกจากบ้านอะอันนั้นผมใช้ไมค์ของ ตัวเสริมอันนี้ที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับ แต่ว่าเจอปัญหาว่าติดตั้งไม่ดี เวลาย้ายอะไรถอดเข้าถอดออกของตัวหมวกนะมันขวางการใส่ ผมก็เลยเอาออกตลอดทั้งคลิปนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า <laughs> fail ไม่ work เลย อันนี้ก็เลยย้ายตำแหน่ง เอามาใส่ใหม่ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไมค์ความเร็ว ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เสียงลมน่าจะมีเข้าบ้างแต่ว่า น่าจะยังได้ยินชัดอยู่นะ เพราะมันอยู่ในหมวกแล้วก็ เอ่อ ตัว windshield มันค่อนข้างจะ protect ลมได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอา windshield ที่เป็นตัวเสริมออก นะครับ ก็รู้สึกเลยว่าลมปะทะหน้ามากขึ้น ลองเอาออกดูว่า เอ๊ะ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงสี่สิบเอ็ดนาทีมาวิ่ง ข้างนอกดูบ้างว่า บรรยากาศเย็นๆเป็นยังไงนะครับ อากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกแล้วนะ ตอนแรกว่ามันจะแบบ หนาวๆแล้วก็จะแบบ กลับมาไม่เย็นเมื่อเช้า แล้วนี่กลับมาเย็นอีกแล้ว เออโอเคนะ เย็นๆ พรุ่งนี้กำลังจะไปเที่ยวนครนายกพอดีด้วยครับ อันนั้นคือขับรถไปกับแก๊งไปกับเพื่อน ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป รอไว้เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ ทริปนี้ ยังไม่มีตอนนี้นะ เอามาขี่เล่น เหงาเหงา <laughs> เอาจริงๆนะพอขี่บ่อยๆมันติดว่ะ แล้วก็ ตอนนี้พอขี่ harley บ่อยๆ เริ่มชินกับ feeling ของการ handling ของตัวรถหนักๆนะครับ อย่าง harley เนี่ย คันนี้ของผม Sport Glide สองพันยี่สิบสอง นะ น้ำหนัก สามร้อยสิบเจ็ด โลนะครับ แรกๆก็รู้สึกแบบโอ้แม่งหนักเว้ย ตอนนี้เริ่มรู้สึกเฉยๆ เริ่มเข้าโค้ง เริ่มอะไรแบบ โอเคแล้วอะตอนเนี้ย ใช้ได้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจอก็คือ อยากได้สปอตไลท์ว่ะ หลังจากขี่ทริปที่ผ่านมาแล้วกลางคืนเนี่ย ชิวหน้าผมของตัวหมวกก็ดำใช่ไหม ไฟของตัวรถก็สว่างไม่พอครับ เหมือนไฟมันก้มต่ำไปด้วย เนี่ยแต่นี้ล่าสุดเนี่ยผม ผมตั้งไฟใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ลองดูเลยผมสาดไฟสูงไปด้วยนะ เห็นไหม มันก็ได้อยู่นะ แต่ถามว่ามันสว่างชัดเจนไหม มันสู้สปอตไลท์ไม่ได้อยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็เลยกำลังรอดูอยู่ เอ๊ะ จะเอาสปอตไลท์อะไรดีวะ คิดเล่นๆ ตอนนี้ก็คิดว่าจะไม่จ่ายแพง เอาตัว Motowolf เอ็ม ดี แอล ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ที่ผมเคยรีวิวไว้ เอามาใช้ แล้วก็ไปให้ศูนย์ติดตั้ง เพราะว่าจะได้แบบ warranty จะได้แบบโอเคอะไรเงี้ย ค่าติดตั้งอะแพงกว่าราคาสปอตไลท์อะนะครับ ตอนแรกก็มองว่า เอ๊ะ เราเอาของเปียดีไหม ถ้าดูแล้วเปียฟังก์ชันมันก็ ไม่โดนอะ แล้วก็ตำแหน่งยึดผมว่าของเปียมันดูผมไม่ค่อยชอบนะ มันเป็น plate เหมือนสแตนเลส ผมดูแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ option มันจะต้องแบบซื้อแยกหมดเลยนะ ที่ยึด ก็ต้องซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันหลายสิ่งอ่ะ เนี่ยผมชอบอัตราเร่งฮาร์เลย์มากเลย โอ้โห แม่งกดทีพุ่งพุ่งพุ่ง บ้าพลังอะจริงๆ ดูดิ นี่อยู่บนเกียร์หกนะ โอ้โห ไง โอ้โห แม่งสุดว่ะ อันนี้อะไร ดูดิ เพื่อนๆ มันไม่กลัวตายอ่ะ ดูมันขับดิ มันจะสวนเล่นตรงสะพานที่เขามากันเร็วๆอ่ะ โอ้ ยอมใจเว้ย ตอนนี้ความเร็ว ร้อยสี่สิบ เสียง ของไมค์ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ แต่ลมแบบว่า <laughs> แรงเว้ย ขึ้นไปหน่อยได้ ลองเทสดูว่าเป็นยังไง กับความเร็ว ร้อยสี่สิบ เกือบ ร้อยห้าสิบ นะครับ ถามว่าเร็วไหมบนฮาร์เลย์ผมว่า มันก็ได้นะ จากที่วิ่งจากทริป ทีลอซูที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ถือว่า เร็วไหมก็ประมาณนึงครับ ปกติเคยขี่สมัยบิ๊กไบค์เมื่อก่อนนะขี่เร็วกว่านี้ครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาเรียกอะไรเจออุบัติเหตุมาก็แทบจะไม่ขี่เร็วแบบนั้นอีกเลยนะ แล้วก็ระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ทริปนี้ไปกับกวนก็โอเค แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทริปขนาดไปกับกวนนะครับ คนนำขบวนเนี่ยเจอกะเหรี่ยงครับขับกระบะ ตัดหน้ามันพูดยากเลยนะ ของพวกนี้มัน ไม่รู้มันจะพูดยังไงดีนะ คือ อุบัติเหตุเนาะ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ขนาดว่าระวังแล้วนะ ตัดหน้าครับ แล้วก็ชนก็ รถพังนะ ดีที่ คนที่ขี่ไม่เจอ เขาเรียกว่าไม่ไม่มีอะไรแข้งขาหักอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เคล็ดเคล็ดนิดหน่อย นะครับทริปที่ผ่านมาเลยกลายเป็นแบบว่าเจอหลายเรื่องเลยนะ ทั้งแบบอุบัติเหตุทั้งคนที่ผู้ร่วมทริป เอ่อกินอาหารแล้ว อาหารเป็นพิษ แต่บอกเลยว่าทริปนี้สนุกนะ ขี่ทางไกล เสร็จเสร็จกลับถึงบ้านเนี่ย หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลครับ เป็นทริปขี่มอเตอร์ไซค์ที่น่าจะยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยขี่แล้วนะ เพราะว่า ไม่เคยขี่ยาวขนาดนี้กับมอเตอร์ไซค์บอกเลยไม่เคยครับ ถ้าขับรถอ่ะ ก็ก็ประมาณนี้ แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เคยครับ อีคุณภรรเมียผมก็ไม่เคยเหมือนกัน มาเจอทริปนี้เข้าไปอะ <laughs> จ้าจ้า โอ้ อากาศดีอ่ะ อากาศดีครับ เย็นเย็นสบายสบาย นี่ก็ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่านะ เพราะตลอดทริปที่อยู่กับ ทีลอซูนี่คือแบบว่าทั้งกะเหรี่ยงทั้งพม่าหน้ากงหน้ากาก ไม่มีอะครับ ตลอดทริป <laughs> ติดหรือเปล่าไม่รู้แม่งเหมือนเป็นไข้ด้วยนะ มีความรู้สึกเป็นไข้เล็กๆเจ็บคอนะ แต่ว่า กินยาเข้าไปก็รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมก็เลยว่ามันไม่น่าจะเป็นนะ แต่ยังไม่ได้ตรวจ เอ ที เค เลยนะ แต่คิดว่ามันน่าจะไม่อะนะ ใช้คำว่าคิด <laughs> เนี่ยเห็นไหมพอขี่บ่อยๆผมว่าเออมันได้มันได้ความรู้สึกว่ารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวผมยิ่งไปออกทริปมาเนี่ย หลายโค้งมากๆที่เราแบนโค้ง lean โค้งกันไปทั้ง lean with lean in lean out แม่งมีหมด บอกเลยว่า เริ่มรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถมากขึ้นครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ของการออกทริปนะ ถ้าซื้อมาแล้วจอดอยู่เฉยๆขี่เล่นบ้างนิดหน่อยไม่ได้ออกทริปเนี่ยมันจะไม่ได้ความคุ้นชินกับการขี่ตัวรถ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไป จอยทริปกับกลุ่มแล้วกันอย่างกลุ่มฮอกอะไรเงี้ยนะ จะเป็นของ chapter ไหนก็ได้นะ ได้หมดครับได้หมดแต่ตอนนี้ผมอยู่กับ chapter Power นะ ซื้อ เอ เอส แต่อยู่กับ chapter Power <laughs> ไม่รู้เลยมันคนละสไตล์มั้งผมว่า ก็ สไตล์ใครสไตล์มันครับถูกคอ กับคนสมาชิกในกลุ่มคนไหนก็สมัครกับ chapter นั้นแหละ เหมือนฝนจะตกแต่ผมดูพยากรณ์อากาศแล้วมัน เรียกว่าดูพยากรณ์ไม่ได้เลยเรียกว่ารูเรดาร์ตรวจอากาศเมฆฝนเนี่ยมันไม่มีนะ อืม แต่ก็ไม่แน่ใจครับบางทีแม่งมีกลุ่มก้อนเล็กๆตรวจไม่เจอมันบางๆไง ผมผมประเด็นผมไม่ใช่อะไรหรอกคือขี้เกียจล้างรถ ประเด็นคือขี้เกียจล้างรถโอ้โหฮาร์เลย์กว่าจะล้างแต่ละทีนะ เหนื่อยอ่ะ เพื่อนๆน่าจะดูคลิปที่ผมแชร์ให้ดูแล้วนะสำหรับตัวคลิป ที่ล้างรถฮาร์เลย์แบบโอ้โหแม่งเหนื่อยจริงบอกเลย ซี่มันเยอะ ซี่เยอะโอ้โหยิ่งถ้าเจอน้ำฝนนะดีดกระจายเนี่ยแบบว่าเละ เละทั้งคันกว่าจะล้าง อย่างทริปที่ไป ทีลอซูกลับมาเนี่ยก็บนถนนข้างบนเขาก็ทำทางใช่ไหม มันมีน้ำมีอะไรมันก็เละทั้งคันน่ะกลับมานี่นั่งล้าง ถามว่าไม่ล้างได้ไหม ก็ไม่ดีนะเพราะว่า พวกโครเมียมของฮาร์เลย์มันเยอะใช่ไหมมันจะกลายว่าเดี๋ยวมันจะเกิดออกซิเดชันกันแล้วก็เป็นตามมดทำให้ความแวววาวของตัวโครเมียมเนี่ยมันลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่ากลับมาก็ รอมันเย็นๆหน่อยแล้วก็เอาน้ำฉีดๆเอามือลูบๆล้างพวกคราบออกไปหน่อยแล้วก็พอว่างก็ ล้างน้ำยากันประมาณนั้นนะครับ ในทริปนี้ผมบอกเลยว่าไอ้น้ำยาที่แบบว่า เอ่อเอามาทำเขาเรียก Bug Remove อะ ที่แถมมากับฮาร์เลย์เนี่ย ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะนะเพราะว่า เอ่อ แมลงอ่ะในทริปอ่ะมันเยอะมากเลยนะ ชิลเชลอะไรนี่แม่งเลอะไปด้วยแมลงทั้งชิลหมวกกันน็อก ชิล ของตัวรถก็เลอะนะช่วยได้เยอะนะฉีดแล้วก็เอาผ้าลูบๆเช็ดก็ออกครับถือว่า work นะ work work ผมเอาไปด้วยตอนนี้ก็รายการว่า ผมก็เลยติดไว้ในรถแล้วตอนนี้ เพราะว่าเราได้ใช้ไง แล้วก็มีผ้าของ harley อยู่หนึ่งผืนที่เขาแถมมาในชุดล้างนั่นแหละ นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร ขี่ไปบ่นไปครับ เอามาลองไมโครโฟนให้เพื่อนๆฟังเฉยๆผมจะได้แบบเอาไว้สำหรับ ทำคลิป ครั้งหน้าเสียงจะได้ดีๆ ไม่ใช่แบบโอ้โหมีแต่เสียงลมวุดวัดวุดวัดแล้ว มันก็ไม่สนุกอะถูกไหม คนดู ก็ไม่ค่อยชอบ เพราะเสียงมันไม่ได้ ประมาณนั้น ขอฝากไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์นะครับไม่ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ทราบนะครับ ว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ ครั้งหน้าจะไปทริปอะไรรอดูกันอีกทีแล้วกัน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะไปทริปไหน <laughs> จริงๆก็มีทริปขอนแก่นด้วยนะ แต่ว่าผมไม่สะดวกผมไปไม่ได้นะครับ ก็คงไม่ได้ไปกับทริปขอนแก่นวันที่ ยี่สิบปลายๆเดือนมกราเนี่ย เอ๊ะ เดือนอะไรวะ เออ เดือนมกราเออไม่สะดวกครับ ก็เลยไม่ได้ตอบรับไป เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ ยังไงฝากไว้ประมาณนี้กันสำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ